สวัสดีค่ะ มาเจอกับโค้ชจิ๊กอีกแล้วนะคะ ที่หน้าเพจนะคะ สวยรวยปังด้วยพลังกฎแรงดึงดูด
แค่งามเพราะคน
มาเจอกันทุกๆวันนะคะ
เราอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัว
มาส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกๆคนอีกแล้ว
คนรอล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะ
ก่อนอื่นนะคะ ขอโค้ชนะคะ
ต้องดัดจริตกันสักนิดแค่
เคลียร์พลังงานก่อน ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้เคลียร์พลังเหมือนกันนะคะ เรียกพลังให้กับตัวเอง เคลียร์พลังลบ เคลียร์พลังที่มันทำให้เรานะคะ โศกเศร้าทุกข์เสียใจนะคะ ให้มันสลายไป
กดไลค์กันหน่อย
มาโยกกันหน่อย
เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ
เฮ้
confirm
รีบเข้ามาแชท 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 แชท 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 รีบแชท รีบแชท รอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชท รีบเข้ามาแชท วันนี้มีของมาแถม คือการหอมแก้ม เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มันด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เฮ้ มีของมาแถม การหอมแก้ม เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 กดไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทอยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 
เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง เอฟ สี่ อ่ะ
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเติม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
อ่ะ เพลงเดียวพอนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเจอกับโค้ชจิ๊กนะคะ ที่หน้าเพจนี้นะคะ เพจนี้นะคะ ชื่อสวยรวยปังด้วยพลังกฎแรงดึงดูดนะคะ เพจนี้นะคะ โค้ชจะนำสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ได้นะคะ ชมกันทุกๆวันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันเนาะ วันนี้นะคะ ตอนที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ กับจุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ มาถึงตอนที่ สิบเจ็ด แล้วมาถึง เดย์ ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ เป็นคอร์สพิเศษที่แม่ครูสิตานะคะ จงใจสร้างนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอเพียงแค่คุณนะคะ เรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะ คุณได้ผลลัพธ์แน่นอน ถ้าคุณเรียนรู้แล้ว แล้วคุณลงมือทำ แต่ถ้าคุณเรียนรู้แล้ว คุณนะคะ แค่ แค่มาเรียน แต่คุณไม่ลงมือทำนะคะ มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ มันก็แค่คุณแค่รู้จัก คุณแค่มาเรียนรู้ เอาสิ่งดีๆเท่านั้น แต่คุณจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรเลย ถ้าคุณไม่ยอมนะคะ ลงมือทำนะคะ โห เดี๋ยว โค้ชลืมนะคะ ลืมว่าโค้ชต้องแชร์นะคะ ขอโค้ชแชร์ตัวเองสักครู่นะ ตอนนี้ โอ้ ข้างนอกฝนตกนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะเนี่ย โอ้ โคตรร้อน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอแชร์ตัวเองสักครู่ เวลาเรานะคะ เจอเรื่องราวดีๆ หรือว่าเรารู้ว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งดีๆนะคะ ให้เราแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราแชร์ออกไปหรือสิ่งที่เราทำที่มันเป็นสิ่งดีที่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งดี ถ้าเราแชร์ออกไปอาจจะมีคนบางคนเขาเปลี่ยนชีวิตเขานะคะ เขาอาจจะสะดุดใจหรือว่าเขาอาจจะได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งที่เราส่งออกไปนั่นก็คือเราได้ให้แล้วมันเป็นบุญกุศลนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีๆให้คุณแบ่งปันไปเลยนะคะ อันไหนที่มันไม่ดีก็เราก็รู้อยู่เนาะ เราก็ไม่ต้องแชร์ออกไปเนาะ ทำให้คนอื่นเสียใจเป็นทุกข์เราก็ไม่ทำเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ขอ ขอโค้ดวางโทรศัพท์ก่อน อ่ะ โอ้ รู้สึกจะร้อน <laughs> สดมากเลยนะคะ สดจริงๆนะ ร้อน ขนาดเปิดพัดลมแล้วนะคะ อาจจะเป็นว่าอากาศข้างนอกนะคะ ฝนกำลังตกมันก็เลย มันก็ไม่ได้ตกหนักนะคะ ตกปรอยๆนะคะ ตกตั้งแต่หัวค่ำแล้วมันก็เลยทำให้บรรยากาศข้างในมันยัง ยังไม่ ยังไม่เย็นเท่าไหร่ นี่โค้ชเปิดพัดลมแล้วนะคะ เปิดพัดลมจอตัวเองแล้ว <laughs> แต่ก็ยังร้อนเนาะ โอ้ พลังงานสูง สงสัยพลังงานสูงนะคะ กลับ อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่า โอ้ พูดไปเยอะเรื่อยเปื่อยนะคะ กับ Day สิบเจ็ด หรือว่าตอน สิบเจ็ด นะคะ ของจุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ คอร์สนี้นะคะ ถ้าใครได้เรียนตั้งแต่ Day หนึ่ง มาถึง Day สิบเจ็ด โอ้โห คุณจะรู้ว่าแม่ครูสิตานะคะ ปล่อยคีย์แพงให้เยอะมากๆนะคะ ใครได้เรียนโคตรโชคดี หรือถ้าใครยังไม่ได้เรียนนะคะ โค้ชแนะนำเลยว่าให้คุณนะคะ ไปเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่ Day หนึ่ง เรียนวันละคลิปนะคะ เรียนคู่กับมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เรียนนะคะ Day หนึ่ง ของมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันก่อน เรียนรู้แล้วก็ทำตามแล้วก็มาเรียนนะคะ คลิปปัจจุบันของแม่ครูคือคอร์สนี้แหละ Day หนึ่ง นะคะ เรียนคู่กันนะคะ Day หนึ่ง กับ Day หนึ่ง คู่กัน ชีวิตคุณพลิกแน่นอนนะคะ กับเนื้อหาเมื่อคืนนี้ค่ะที่โค้ชได้เรียนกับแม่ครูสิตานะคะ สิ่งที่โค้ชได้ก็คือนะคะ แม่ครูนะคะ บอกให้เรานะคะ เชื่อในพลังของความดี เชื่อมั่นในความดีที่เรานะคะ ได้ทำขึ้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แต่ว่ามันเกิดประโยชน์กับทุกๆคนมากกว่า มันทำให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆจากการที่เราลุกขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครเขาจะมาว่า ใครเขาจะบอกว่า เอ้ย คุณทำดีเอาหน้าหรือเปล่า ว่าอย่าไปเชื่อมันเลย มันเสแสร้ง มันลุกขึ้นมา มันอยากได้หน้า เรารู้ดีว่าเวลาที่เราออกมานะคะ ส่งต่อเรื่องราวดีๆ หรือแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งดี เรารู้ว่าจิตใจของเรา เราต้องการช่วยคนอื่น เราต้องการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ใครจะมามองว่าเราทำดีเอาหน้า หรือการที่เราออกมาส่งต่อสิ่งดีๆน่ะ เราหวังผลประโยชน์อะไรสักอย่างนะคะ คุณรู้ไหมว่าไม่มีเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกทุกคนนะคะ ถูกใจนะคะ เราไม่สามารถทำถูกใจทุกคนได้ เราไม่สามารถให้ทุกคนมาเห็นด้วยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะคะ มันคือจะเรียกว่ายังไงคนเรานะถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันจิตใจของเรามันก็มองไม่เหมือนกันนะคะ มันมองไม่เหมือนกันอยู่แล้วต่างคนต่างจิตต่างใจเนาะคนที่เขาคลื่นคลื่นเดียวกันกับเรา คิดเหมือนกันกับเรา เขาก็จะชอบเรา เขาก็จะสนับสนุนเรา เขาก็จะรักเรา แต่ถ้าบางคนเขาคลื่นไม่ไม่ตรงกัน เขาคลื่นไม่เสมอ เขาเรียกว่าคลื่นไม่เสมอเนาะ เขาอาจจะมองโลกในแง่ร้าย เขาอาจจะมีทุกข์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มองโลกในแง่ร้ายอะเห็นคนอื่นทำดี เห็นคนอื่นได้ดี เห็นคนอื่นนะคะ ออกมาทำสิ่งดีๆ ก็มองเป็นด้านลบไปซะทุกอย่าง คนนะคะที่เขามองเราแบบนี้ เขาก็จะทุกข์ใจ เขาก็จะหาเรื่องมาว่านะคะ เราอยู่ในจุดของเรา เราอยู่ในลูกของเรา ก็ยังมีคนข้างนอกนะคะ มา มาบอกเราว่า อุ๊ย มาว่าเรานะคะ ว่ามึงทำดีเอาหน้า โอ้ อย่าไปเชื่อมันเลย โห เสแสร้ง อยากได้ผลประโยชน์ สารพัดสารเพที่คุณจะถูกนะคะ คนอื่นเขาว่าในในคนที่เขาไม่ชอบเรานะคะ สิ่งที่เราทำได้คืออะไร สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราวางเฉย เราปล่อยให้เขา แต่ถ้าเขามายุ่งอยู่ในพื้นที่ของเรา เช่น เราไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ย หรือว่า หรือว่าเราอยู่ในช่องของเรา อยู่ในเฟซของเรา เราทำ เราส่งต่อสิ่งดีๆ เราทำสิ่งดีๆออกไป แต่มีคนมาเม้นมาด่า มาว่านะคะ ว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือบล็อกนะคะ บล็อก แบน เบิร์น ไม่ให้เขาเข้ามาในพื้นที่ พื้นที่ส่วนตัวของเรา หรือบางทีนะคะ ถ้ามันรุนแรงเกินไป มัน ถ้าเรามองว่าเขาต้องได้รับนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ คือบางทีเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มา มาว่าเรามาดูถูกมาทำให้เราเสียชื่อเสียงนะ เราก็ต้องดำเนินนะคะ คดีนะคะ ให้กฎหมายนะคะ เป็นคนจัดการเขา อันนี้มันก็แล้วแต่เรานะคะ มันก็แล้วแต่เรานะคะ บล็อกแบนเบิร์นนะคะ ใครที่มาคิดลบ ใครที่มายุ่งวุ่นวายกับเขาเรียกอะไร พื้นที่ส่วนตัวของเรากับโลกของเรากับลูกของเรา เราก็ไม่ต้องปล่อยไว้นะคะ บล็อกมันไปเลย แบนมันไปเลย ไม่ต้องให้เจอกันอีกเลยนะคะ พื้นที่ของเรา เราเลือกได้ว่าเรานะคะ จะให้ใครเข้ามา เราเลือกได้ว่าเรา พื้นที่ของเรานะคะ เราจะทำยังไงก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ใครจะเห็นด้วย ใครจะสนใจ ใครจะรัก ใครจะเกลียด ใครจะชอบ เราไม่สามารถห้ามเขาได้ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเลือก เราเป็นผู้เลือกว่าจะให้ใครเข้ามาแค่นั้นนะคะ อันนี้คือให้เรานะคะ เชื่อและก็รู้ว่าถ้าเราทำดีไปแล้ว รู้ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดสิ่งที่เราส่งออกไปมันเป็นสิ่งที่ดี ผู้คนหรือว่าคนมากๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์ อ่า เราก็ไม่ไปต้องไปสนคนข้างนอกนะคะ เชื่อในพลังความดีของเรานะคะ ว่าเราสามารถนะคะ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบได้นะคะ เชื่อในพลังของของตัวเราเชื่อในพลังของความดีว่ายังไงความดีมันก็ต้องชนะทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ และก็เชื่อในพลังของจักรวาลแห่งนี้ว่าจักรวาลแห่งนี้มันมีจริง ถ้าคุณส่งต่อสิ่งดีๆออกไปส่งต่อสิ่งไหนออกไป จักรวาลเขารู้ เขาอยู่เคียงข้างเราคอยคอยส่งนะคะ สิ่งดีๆมาให้กับเรา มันอยู่ที่คุณนะคะว่าจะสื่อสารกับจักรวาลด้านไหนออกไป ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ให้คุณส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งความรู้สึกดีๆ ส่งนะคะ พลังดีๆออกไปให้ผู้คนออกไปให้ โลกใบนี้ คุณรู้ไหมจักรวาลเขาก็จะตอบแทนสิ่งดีๆกลับมาให้คุณเช่นเดียวกัน ตรงกันข้าม ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ส่งนะคะ แชร์เรื่องราวร้ายๆนะคะ เข้ามายุ่งวุ่นวายมาด่ามา เขาเรียกว่าอะไร มายุ่งลูกของเราน่ะ จักรวาลเขาก็รู้ว่าคนคนนั้นเป็นยังไง เขารู้ว่าเราเป็นยังไง สิ่งที่เราส่งออกไปนะคะ สิ่งนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมา สะท้อนด้านดี สิ่งดีก็กลับเข้ามา สะท้อนด้านลบด้านร้ายนะคะ เราก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมาเช่นกัน โลกใบนี้นะคะมันมีกฎอยู่กฎหนึ่ง คือกฎแห่งการสะท้อนกลับ หรือว่ากฎแห่งกรรมนั่นเอง คุณส่งสิ่งไหนออกไป คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับเข้ามา ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่า คุณต้องการมีชีวิตแบบไหน คุณต้องการนะคะ ให้คุณเป็นแบบไหน คุณก็จงส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งนั้นออกไป จักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ใจของเราเราต้องการที่จะช่วยคนอื่น นั่นแหละจักรวาลเขารับรู้นะคะ เขาก็จะส่งสิ่งนั้นกลับมา แต่เวลาที่คุณทำไปแล้ว คุณไม่ต้องลังเลสงสัย ไม่ต้องไปรอคอยนะคะ ว่า เอ้ย ฉันให้ออกไปแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวจักรวาลก็ส่งมาให้กับฉัน อุ๊ย เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ อุ๊ย ฉันรอลุ้นอยู่เนี่ย เมื่อไหร่จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้กับฉัน ฉันจะส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้คน คุณคิดแบบนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณส่งต่อสิ่งดีๆนะ มันเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณส่งไปแล้วนะคะ คุณรอ คุณคาดหวัง คุณให้ด้วยใจคาดหวัง คุณให้ว่า เออ ถ้าคุณส่งต่อออกไปแล้ว เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่าคุณให้ด้วยความโลภ ให้เพราะอยาก คุณไม่ได้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เมื่อไหร่ที่คุณออกมาให้ผู้คนให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทน คุณให้คุณรู้ว่า เออ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่รู้ว่ามันเป็นสิ่งดี ถ้ามัน ถ้ามันเป็นสิ่งดีแล้วอ่ะ คุณทำแล้วคุณสบายใจ คุณทำแล้วคุณมีความสุข ให้คุณทำต่อไป เออ แล้ว แล้วขอฝากด้วยนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย ให้คุณทำด้วยความสุข ให้คุณทำด้วยใจเบิกบาน ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องรอคอย ไม่ต้องสน- สงสัย รู้ว่ามันเป็นสิ่งดี มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้ความสุขนำทางนะคะ ให้ให้คุณออกมาให้ไปให้มันเหนือจำนวนเงิน ให้ไปให้มันเหนือจำนวนเงินหมายความว่ายังไง คุณไม่ต้องคิดเรื่องเงินเลย คุณไม่ต้องคิดว่าคุณให้ไปแล้ว คุณจะได้รับเงินเท่าไหร่ จำนวนเงินเท่าไหร่มันจะตอบแทนกลับมาหาคุณ ไม่ต้องคิดเลยนะคะ ให้ก็คือให้ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ต้องไปคิดถึงการตอบแทนว่าคุณจะได้รับอะไรตอบกลับมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการให้และเชื่อในพลังของความดี ออกมาส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ เชื่อในพลังจักรวาลแห่งนี้ เชื่อในจักรวาลว่า สักวันเมื่อคุณให้มากพอ เมื่อคุณให้สิ่งดีๆออกไป เมื่อคุณเหมาะสมคู่ควร เมื่อนั้นคุณก็จะได้รับ เหมือนโค้ชนะคะ ตอนแรกโค้ชก็มาด้วยความโลภเหมือนกันนะคะ ความโลภหมายถึงไง โค้ชก็หวังและก็รอคอย อุ๊ย ฉันออกมาดีกว่า เผื่อจักรวาลจะให้ แต่เมื่อเราเรียนรู้กับคนสำเร็จ เรียนรู้จากแม่ครูสิตา แม่บอกเสมอว่าไปให้มันเหนือจำนวนเงินนะลูก เราไม่ไปสน เราไม่ต้องไปหวัง เราไม่ต้องรอคอย เราไม่ต้องสงสัยว่าเราจะได้เมื่อไหร่ แม่บอกเสมอว่าเมื่อเราคู่ควร เมื่อเราให้มากพอ เมื่อเราเหมาะสม จักรวาลเขาจะให้เราเองนะคะ อาจจะให้มากกว่าที่เราขอก็ได้ มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ อันนี้พลังของการให้มันสุดยอดมากๆ โอ้โห ขนลุกนะคะ ตื่นรู้เองนะคะ แบ่งปันไปโค้ชก็ตื่นรู้เองนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้โอ้โห เป็น เป็น เป็นตอนที่มัน เขาเรียกว่าอะไร แม่ครูเนาะเป็นผู้ที่ให้ ให้มากจริงๆนะคะ ให้จนสุดนะคะ ให้ตั้งแต่แม่นะคะ เรียนรู้กฎจักรวาลมาเนาะ รู้จักกฎจักรวาลมา ห้า ปีแล้วนะ แม่นะคะทำแบบไหน แม่ครูสิตาทำได้แบบไหน แม่ครูจะเอามาสอนทุกทุกอย่างเลยนะคะ สอนฟรีหน้าเพจนี่แหละ จนนะคะ บางทีแม่อาจจะให้เกินนะคะ ให้ ให้เกินไปแล้วมีคนเขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบเขานะคะ แจ้งความแม่ว่าแม่นะคะ มาทำเรื่องมันไม่ดี เอาเงินนะคะ เอาเงินปลอมนะคะ มาให้ คือให้ทุกคนน่ะทำเงินปลอมขึ้นมานะคะ ทั้งที่มันไม่ใช่เงินปลอมหรอก มันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นการสอนอย่างหนึ่ง แต่มันไม่ใช่เงินปลอมนะคะ ก็เป็นคดีความนะคะ แต่สิ่งที่แม่ทำมาตลอดคือแม่ไม่เคยหยุดที่จะให้นะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ แต่แม่ครูสิตารู้ว่าการที่แม่ออกมานะมันเป็นการให้ มันเป็นการช่วยเหลือผู้คน ให้เขามีชีวิต คุณรู้ไหมว่าคนที่รู้จักแม่ครูสิตาส่วนมากที่เขาเปลี่ยนชีวิตเนี่ย จะมาจากคนที่ติดลบกันทั้งนั้น บางคนโอ้โห เป็นหนี้ เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ เป็นหนี้เยอะแยะมากมาย มีชีวิตที่แย่มากๆ แต่ทุกคนที่ได้เจอแม่ครูสิตาเรียนรู้แล้วลงมือทำทุกวันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นมากมากจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ นี่แหละคือพลังของการให้ พลังของความดีที่แม่ไม่เคยหยุดที่จะให้ ถึงแม้จะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล แต่ทุกวันนี้แม่ก็ยังออกมาให้ แม่ยังยืนหยัด ไม่เคยหนีหายไปไหน เชื่อในพลังของความดีว่าเราส่งสิ่ง สิ่งดีๆให้ผู้คน แม่ส่งต่อนะคะ ความรู้หรือว่าความความมั่งคั่งให้กับผู้คน ให้ผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย คือพลังของความดี และความดีก็คุ้มครองแม่ครูสิตาจริงๆ แม่ครูสิตานะคะ ในวันนี้นะโห แสดงความยินดีกับแม่ครูมากๆ ที่แม่ครูนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะคะ ศาลตัดสินแล้วว่าแม่ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ โอ้โห ดีใจกันมากเลยนะคะ ปิติสุขกับแม่มากๆที่แม่ได้กลับมานะคะมันสุดยอดอะของลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ ที่เรียนรู้กับแม่แล้วมีความสุขแล้วได้ผลลัพธ์นะคะ อยากจะส่งต่อให้ทุกๆคนเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ก็ให้เรียนรู้และลงมือทำ อาจจะไม่ใช่กับแม่ครูสิตา มีครูนะคะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรือว่าใครอีกเยอะแยะที่เขาออกมาสอนเรื่องนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ไปเรียนรู้กับใครก็ได้ที่เขาเป็นไอดอลของคุณที่คุณชอบเขานะคะ เรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเรียนรู้กับคนสำเร็จ ตีบวกให้ได้ คิดบวกให้ได้ มองทุกอย่างเป็นด้านดีนะคะ มองบวกเข้าไว้ อารมณ์ดีเข้าไว้ ทำทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความเบิกบานนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความสุขความเบิกบานนะคะ มีความสุขระหว่างทาง อย่ารอให้สำเร็จก่อนค่อยมีความสุขนะคะ มีความสุขมันจะต้องเสียตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ความสุขคือประตูไขไปสู่ความสำเร็จ คือประตูไขไปสู่ความยิ่งใหญ่นะคะ มัน มัน มันต้องเริ่มจากความสุขเนาะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความสุข คุณทำไปด้วยความเครียดความกดดันนะคะ คุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะ อย่าลืมนั่งสมาธิด้วยนะคะ นั่งสมาธิแบบ สี่แปดแปด หรือ สี่แปดเก้า ก็ได้ ระหว่างที่นั่งนะคะ ไม่ต้องนั่งนานนะคะ แค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ มันก็ได้แล้ว ระหว่าง ระหว่างที่นั่งก็เปิดเพลงแคนนอนนะคะ เปิดเพลงเพราะๆ เปิดเพลงบรรเลงก็ได้นะคะ ที่ ที่ มันจะทำให้เรานะคะ จูนจิตกับจักรวาลนะคะ จูนพลังกับจักรวาลได้นะคะ เขาเรียกว่ามันจะมีคลื่นนะคะ Alpha State นะคะ การนั่งสมาธิโอ้โห มันดีจริงๆ มันดีมากๆ ทำให้เรามีสติรู้เท่าทันในสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่าสิ่งที่เราสิ่งที่มากระทบเรานะคะ ทำให้เรานะคะ มีพลังโฟกัสในเป้าหมายของเราได้อย่างชัดเจนได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ โอ้โห ใบหน้านะคะ ก็เด้งเด็กสวยสดใสเลือดลมสูบฉีดดี อุ้ยนอนหลับฝันดีนะคะ ไม่ฝันร้ายเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้เรานะคะ มีสตินะคะ จะทำอะไรเราเรารู้เราจับตัวเราได้ทันว่า ถ้าสมมุติว่าเรากำลังจะปี๊ดนะ มันจะมันจะถ้าถ้าคนที่นั่งสมาธิบ่อยๆนะ จะรู้ได้เลยว่า อุ๊ยกำลังจะปี๊ดแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ อย่าให้มันเกิน สิบเจ็ด วินาที คุณคุณเคยเรียนกฎ สิบเจ็ด วินาทีของ ของอับราฮัมฮิกส์ไหมคะ ต้องต้องรู้นะคะ ว่าเวลาที่เรานะคะ ปี๊ดป๊าดหรือว่าหงุดหงิดเกิน สิบเจ็ด วินาทีเนี่ย เรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นให้มันเข้ามาจะปี๊ดป๊าดโมโหหรืออะไร ก็ ทำได้นะ แต่ว่าอย่าให้มันเกิน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ให้มันให้มันถ้ารู้ว่ามันจะเกินแล้วนะคะ ให้รีบพาตัวเองกลับมานะคะ จะด่าผัวก็รีบด่าไปเลยนะคะ รีบด่ามันไปเลยนะคะ แต่อย่าให้เกินมันแต่อย่าให้เกิน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ พอด่ามันแล้วนะคะ ก็มานะคะ ปรับอารมณ์ให้มันอยู่ในด้านบวกให้เราอารมณ์ดีนะคะ สุดยอดมากๆเลยคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาดู ได้ความรู้ดีๆนะคะ มีความสุขในการได้รับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love you.